ตอนนั้นเรากำลังคุยกันเรื่องเครื่องดื่ม แล้วมีคนในกลุ่มบอกว่าไม่อยากกินกาแฟ เพราะคาเฟอีนมันแรงเกินไป เราเลยคิดขึ้นมาว่าทำไมต้องพึ่งคาเฟอีนเพื่อให้สดชื่นล่ะ
พอแคทพูดแบบนั้น ผมก็คิดขึ้นมาทันทีว่า งั้นทำชาเขียวดีไหม มันเบากว่า สดชื่นกว่า แล้วก็ไม่ต้องพึ่งคาเฟอีนสูงเลย
เราทุกคนก็เริ่มคิดกันว่า ถ้าจะทำชาเขียวสักขวด มันต้องไม่เหมือนใคร ต้องเป็นชาเขียวที่ดื่มแล้วรู้สึกเบา สดชื่น สบายใจ ไม่ใช่แค่ชาเขียวธรรมดาธรรมดา เราเลยเริ่มค้นหาสูตรที่ใช้ใบชาแท้จากธรรมชาติ แล้วชงแบบเย็น เพื่อให้ได้กลิ่นหอมอ่อนๆ รสกลมกล่ำ โดยไม่ต้องเติมสารกระตุ้นใด ๆ เลย และนั่นแหละ โคโคโรทีก็ถือกำเนิดขึ้น ชาเขียวที่ให้ความสดชื่นแบบธรรมชาติ ดื่มง่ายได้ทุกเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องคาเฟอีน
เพราะเราเชื่อว่า ความสดชื่นที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเร่งเร้า แค่ได้สัมผัสธรรมชาติก็เพียงพอแล้ว